สวัสดีครับ อยู่กับใน PragmaticPlay นะครับ ในค่าย เอ เค เอ เนาะ อยู่กันในเกม Christmas Big Bass Bonanza ในทุน สามพัน บาท ก็จะมาซื้อ free spin เกมนี้กันนะครับผม สองไม้ เป็นอย่างต่ำ ไม้ละพันห้าครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยสวย เอามาแล้วครับผม ลุงซานต้าแล้วเขาว่าน่ารัก ใครสนใจอยากจะตามมานะครับ ลิงก์มีแปะเอาไว้ให้อยู่ที่ใต้ description เด้อจังหวะนี้ต้องได้ต่อคูณสองแล้วปะ นั่นไง มันต้องได้ต่อคูณสองแล้ว สวยโลน สวยดิ ตุนไว้รอบหน้าด้วย <laughs> ตุนรอเข้าคูณสามเลย ตุนไว้สองตัวแล้ว ขาดอีกสองตัว เอาเรื่องครับทุกคน สี่ร้อยแปดสิบคูณสองไปดิ Epic win ไปหนึ่งทีก่อน Epic win ไปหนึ่งทีก่อน คิดว่ามันจะมาไหมลุงซันต้าเนี่ย เอ้ามาด้วย เอาเรื่อง ได้ไปคูณสามต่อครับทุกคน มีให้ตุนหน่อยไหม ตุนสักตัวหนึ่งมีไหม โอ้ไม่มีเลยเหรอ โอ้ไม่มีให้ตุนเลย <laughs> ไม่มีให้ตุนไว้รอบหน้าสักตัวเลยเหรอเอาว่ะ เอาว่ะ สี่ร้อยห้าสิบคูณสามไปว่ะ พันสามห้าสิบไปหนึ่งที Epic win ไปอีกหนึ่งที ขาดอีกสองร้อยเลิกเลยครับ เอาหน่อยลุง เอาหน่อย โอ้ โอ้ตายแล้ว <laughs> ลุงไม่มาอีกเลยอ่ะ อุ้ย สวยดิ จบครับ เลิกได้ พอเลยดีกว่า พอเลยดีกว่าครับกำไรเท่าหนึ่งของไม้ที่ซื้อแล้วนะ เออ ไม้เดียวจบไม้เดียวเลิกครับผม มีที่ไหน อ่ะ โอเค จบเลยครับ ใครสนใจนะ อยากเล่นตามแบบนี้ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ใครอยากได้โปรโมชั่นอะไร อยากจะรู้โปรโมชั่นอะไร สามารถสอบถามแอดมินได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ